เร่งหาตัวมือดีทาสีสุนัขให้มีลายแบบเสือ กลุ่มพิทักษ์สัตว์ในมาเลเซียออกมาประกาศเสนอเงินรางวัลให้กับผู้ที่แจ้งเบาะแสของผู้ที่ก่อเหตุใช้สีทาบนตัวสุนัขจรจัดจนกลายเป็นลายเสือบนตัว โดยสำนักงานข่าวไบรท์ทีวีรายงานว่าภาพของสุนัขจรจัดตัวนี้สร้างความไม่พอใจให้กับคนที่รักสุนัขเป็นอย่างมาก ทำให้กลุ่มพิทักษ์สัตว์ในมาเลเซียต้องออกมาประกาศตามหาตัวผู้ก่อเหตุและหาตัวเจ้าของสุนัขจรจัดตัวนี้ ล่าสุด สุนัขลายเสือตัวนี้ได้รับความช่วยเหลือจากเจ้าหน้าที่เป็นที่เรียบร้อย โดยเจ้าหน้าที่ได้ทำการโกนขนทั้งหมดทิ้ง เพื่อขจัดสารปนเปื้อนที่มากับสีออกไปจากตัวของมัน
ติดต่อลงโฆษณาได้ที่ 0880900800 เพื่อติดตามข่าวสารที่นี่ก่อนใคร กด Subscribe กดเลย กดสิคะ กดเลยค่ะ